เป็นผู้ชายเลยนะสามสี่
ไอ้ยา เนียเมียเนียงเอยเนียเมียคูละออ เนียเมียเนียงเอยเนียเมียคูละออเนียงจีนอ แซซอ หาเออหาเออเอิงเอยเดเตลนอสถานา หาเออหาเออเอิงเอยอีเผาสถานา เนียเมียเนียงเอยเนียเมียตูดละออ เนียเมียเนียงเอยเนียเมียตูดละออมันสเกลยักษ์สเกลกอ หาเออหาเออเอยทเวอคูณซัมอารุณ หาเออหาเออเอิงเอยทเวอคูนอซัมอารุณ